สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนสุดท้ายของปีเดือนธันวาคมนะคะ 2566 มาดูกันว่าการงานการเงินความรักของคนที่เกิดราศีมังกรจะเป็นยังไงในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ Magic Tarot by Kitty เนอะถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ คนทำคลิปให้กับแม่หมอให้กับคนทำอ่านไพ่เนาะมาดูกันเลย The Magician ว้าว คุณ กำลังจะสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณมุ่งหวัง งานเงินความรักเงินกำลังจะเข้ามา คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณเป็นคนที่มีความรู้ มีความรู้รอบด้าน รู้ทุกอย่างดินน้ำลมไฟ คือ The Magician อะเนอะเขาเป็นเหมือนลักษณะของปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณคิดสิ่งใดคิดในสิ่งที่ดีไว้ ปาฏิหาริย์จะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ งานสำเร็จ เงินไหลมาเทมา ช่วงนี้พูดอะไรพูดแล้วได้เงิน ให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆไว้ เงินทองกำลังจะเข้ามาจากคำพูดของเราเนี่ยค่ะ นะ ว้าวสองดาบสองดาบมันเป็นลักษณะเหมือนอุปสรรค ดาบมันคืออุปสรรคปัญหาความคิด มันเหมือนจะกำลังจะมีเรื่องสองเรื่องทางสองทางมาให้คุณเลือก ซึ่งตอนนี้คุณกำลังโลเลไม่มั่นใจ คุณไม่รู้ว่าจะตัดสินใจไปในทางไหนดี ไม่รู้จะเลือกตัดสินใจยังไงดี มันอยู่เหมือนช่วงกำลังคิดอยู่นะคะ เด็กถือเหรียญเป็นลักษณะของการคิดการลงทุน คุณอาจจะกำลังคิดอยากลงทุน คิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เงินมันงอกเงยเกิดผลกำไรเนี่ย คุณเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ หรือว่าช่วงนี้อาจกำลังจะให้ความรู้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาในเรื่องของ ธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณอยากจะเอาเงินไปลงทุนทำนะคะThe Hermit The Hermit คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ช่วงนี้เขาอยากให้คุณมีสติมีสมาธิเยอะๆ สวดมนต์นั่งสมาธิจะดี หรือคุณเนี่ยกำลังให้การศึกษาสนใจเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย อยากให้คุณเหมือนแบบสันโดษปลีกวิเวก ไม่อยากยุ่งกับใคร เพราะฉันกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องที่ฉันอยากรู้อยู่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ The Lover ว้าว The Lover คนโสดกำลังจะได้เจอพบเจอกับใครสักคน อาจจะเป็นรักแรกพบ หรืออาจจะเป็น คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ก็ได้เนี่ย มีใครร้องขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณกำลังจะได้เจอนะคะเนี่ยอย่างช่วงนี้อย่างที่เราบอกแต่ใบแรกคุณมีเสน่ห์นะช่วงนี้มีเสน่ห์ พูดแล้วได้เงิน มีเสน่ห์ทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งคำพูด คือดึงดูดเพศตรงข้ามอ่ะ ช่วงนี้นะคะ ค้าขายอะไรทำอะไรที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆเนี่ยคุณก็จะทำแล้วดี ทำแล้วได้เงินดีนะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการ เหมือนแบบอยากตัดสินใจลงทุนอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของสวยๆงามๆก็จะดีนะคะ อันนี้คือ อัศวินถือถ้วยเนาะ เขากำลัง จะมีคนเดินทางเข้ามาหาคุณมาหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของความรักมาศึกษามาดูใจมา เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของความรักเนี่ย เนาะคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เจอคนสุภาพบุรุษใจดีมีน้ำใจโอบอ้อมอารีอบอุ่นเนี่ยคุณกำลังจะได้เจอนะ The Death The Death เป็นลักษณะของการเขาเขียนว่า Rebirth เนอะการเกิดใหม่ The Death มันหมายถึงจบบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ มีใครบางคนอาจจะจบในเรื่องของความสัมพันธ์เดิม แล้วได้เริ่มต้นใหม่ได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับใครอีกคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยแต่ว่าให้คุณจบเรื่องเดิมก่อนเนาะ จบความสัมพันธ์เดิมๆมีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นแบบ rebirth เนาะ ผีเสื้อที่เคยอยู่ ใน ดักแด้เนี่ยเขา เปิดเขาอะไรเขาเรียกว่าอะไร ออกมาจากดักแด้แล้วแบบ แปลงร่างตัวเองกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามเนี่ยคุณมีโอกาสนั้นนะคะWheel of Fortune กงล้อของการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะกงล้อแห่งโชคลาภกงล้อมหาสมบัติ การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางอาจบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเดินทางไปในเรื่องของงานเดินทางไปในเรื่องของความรักก็ได้เนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานที่เราบอกไปความรักคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เป็นคนชาวต่างชาติต่างประเทศเนาะและรักครั้งนี้ถ้าได้เจอกันนะมันจะเป็นรักที่แบบเป็นรักแบบผู้ใหญ่รักกันคือ มีเหตุผล มีรู้จักว่า เขาเรียกว่าไม่ต้องมางองแงใส่กันมากอ่ะเขาเรียกว่า เข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าได้เจอกันครั้งนี้มันจะเป็น รักแบบผู้ใหญ่อ่ะ เป็นคนที่กงล้อหมุนโชคชะตาหมุนเวียนมาให้ได้เจอกันนะคะ เป็นเขาเรียกว่า พรหมลิขิต เพราะว่ามันเป็นเหมือนกงล้อหมุนเอาโชคชะตาในเรื่องของความรักเนี่ยกลับมาให้ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นรักจากอดีตชาติก็ได้คุณต้องจบจากสิ่งเดิมก่อนนะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งใหม่ครั้งนี้ดีด้วย แปดไม้ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้งานใครที่ตกงานรองานอยู่หรือรองานอะไรอยู่งานกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณพุ่งเข้ามาเยอะให้เลือกเลย งานเยอะเงินเยอะ หรือใครที่เนี่ยมีเกณฑ์กำลังจะคิดในเรื่องของการวางแผนลงทุนคุณมีเกณฑ์จะกำลังขยับขยายทำกิจการเพิ่มมากขึ้นเพิ่มสาขาอย่างใครที่ทำแฟรนไชส์ก็อาจจะเพิ่มสาขามากขึ้นก็หมายถึงเงินที่กำลังจะเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะหมายถึง ความรักที่กำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ สี่ดาบ ช่วงนี้ มันเหมือนแบบพอคุณได้เจอชีวิตมันได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็เหมือนคุณได้แบบ พักผ่อน ได้สบายสักที เขาเรียกว่าได้พักผ่อนได้นอนหลับจากที่เมื่อก่อนคุณแบบเนี่ยเหมือนนกฮูกเลยกลางคืนไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะเขาอยากให้คุณได้พักผ่อนให้เต็มที่ พักผ่อนบ้างสมองมันจะปลอดโปร่งแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรไปในทางไหน และสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามามันเหมือนมันจะเข้ามาได้เร็วขึ้นถ้าแบบคุณมัวแต่คุ้นคิดแล้วบางทีอาจจะคิดลบมันก็จะแบบ พอเราคิดลบอ่ะสิ่งดีๆที่มันกำลังจะเข้ามามันก็เหมือนจะติดขัด เขาถึงบอกให้เราอ่ะคิดดีไว้เสมอคิดดีพูดดีทำดีคิดดีแล้ว สมองมันจะนำพาให้เราไปเจอกับเรื่องราวดีๆเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ โอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ช่วงนี้ก็นอนหลับพักผ่อนเยอะๆหน่อย เนาะ แล้ว เราขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเนี่ย ปาฏิหาริย์ขอให้เกิดขึ้นกับคุณในสิ่งที่คุณคิดที่คุณมุ่งหวังที่คุณอยากได้ให้ปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะวันนี้ลาไปก่อนต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ